สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าบ่อ แล้วก็จะเจอป้ายบอกตรงนี้ นี่แหละป้ายบอกทางนี้แหละ เดินตรงไปนิดหน่อย ก็จะเจอซอยนี้ คุณอย่างว่านิกรประสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ซูมไม่ดูซูมไม่ดูนั่นๆนิกรประสิทธิ์ มันเขียนว่านิกรประสิทธิ์ ถึงแล้ว นี่นี่นี่ นิกรประสิทธิ์ อ่ะ เหนื่อยสักหน่อย จำได้ว่าแม่เคยบอกว่ามันมีหมากเล็บแมวด้วยเดี๋ยวเก็บกินให้ดู เหนื่อยวะ ใกล้ถึงแล้ว ต้นไม้ตามทางเต็ม สวยสวยงาม โอ้แมส ไปตกใจนก ข้างหลังมีรถมา ใกล้ถึงละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้ว อันนี้บ้านใครไม่รู้ โอ้วัว
มา
อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับใกล้ๆ
ใจเปียวะ ถ่ายวิดีโอล่ะ
ครับ เจอคนใจดีด้วยมันถามว่าบ้านอยู่ไกลไหม เป็นคนดีมากเลย <laughs> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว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 นี่ไง ซอยด้านหน้านี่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  ด้านหน้านี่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  ซอยนี้ซอยนี้ ถึงแล้วโอ้ กว่าจะถึง มีแมวออกมาต้อนรับอีชม อีชมขอจบแค่นี้เห็นไหมครับ เฉาก๊วยป้องนิง อีเตี้ยหงุดหงิด